หนึ่งสอง
พร้อมยังครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
Action โอเคอ่ะพี่เหนือสวัสดีครับ
มาชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
อ่ะ อ่าสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ว่าไงครับวันนี้
วันนี้มงเราเนี่ยกับป๊าป๊ามากินข้าวกันครับ
จะเดินขึ้นเขากันใช่ไหมตอนเย็น
จะเดิน ครับ
ไปเป็นเขาเลยครับ เขาเรดาร์ใช่ไหม
เขาเรด้าครับ
อ๋อซึ่งมันสูงไหมสูงนะ
สูง
อืม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงสี่สิบสอง
ครับ
ก็เราต้องขึ้นก่อนมืดนะ
ครับ
เพราะพระอาทิตย์ตกประมาณหกโมงกว่าๆลูก
ครับ
พร้อมไหม พร้อมแล้ว ไป ไป ไปเลย เดินเลยไปเลยข้ามสะพานเลย
ป้าป้าป้า
ข้ามสะพาน
ป้าป้าป้า
ไป
ป้าป้าไป
ไป ข้ามสะพานเลยครับ แล้วไงครับพี่เหนือ
พารามอเตอร์ครับ
อ๋อ paragliding ลูก paragliding
พารามอเตอร์
อ่าเหรอมอเตอร์ก็มอเตอร์อ่ะ
ครับ
นั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขา ข้างบนนู้นนะตรงยอดนู้นนะครับ
ครับ
โอเค พร้อมแล้วพี่เหนือไปเลย เดี๋ยวมืด ไปวิ่ง go go go
ป้าป้าป้า ผีเสื้อส่งโบปูเปียว
อ้าวเรามาเจอพี่แฟรงค์ครับ พี่แฟรงค์ ใช่ไหมครับพี่เหนือ พร้อมไหมสวัสดีกล้องก่อนครับ โอเค เราได้ร่วม ผู้ร่วมการเดินทางครั้งนี้ ฮะ พี่เหนือพร้อมไหมลูก พี่เหนือพร้อมไหมครับ อ่า เดี๋ยวพี่แฟรงค์ครับ นะกำลังเปลี่ยนรองเท้า ไปเลยพี่แฟรงค์พาน้องวิ่งไปเลย
ถือไม้ให้ป้าป้าถือไม้ให้
อ่าป๊าป๊าถือให้ไปเลย
จับมือ
จ้าเดี๋ยวมืดแล้วไปเลยรีบไปกันแล้ว
พี่เจไม่ลง
ตอนนี้เราก็ ออกเดินทางได้ประมาณสัก สามถึงห้านาทีแล้วนะครับ ก็ กว่าจะไปถึงทางขึ้นเขาก็ประมาณสักกิโลหนึ่ง พร้อมยังเด็กๆอีกกิโลหนึ่งลูกแล้ว ตา
มือ
<laughs> นู่นไงนู่นไงครับพี่เหนือเห็นไหมครับข้างบนลูกนู่น นู่นครับข้างบนยอดเขาเราจะขึ้นไปที่นั่นครับข้างบนยอดเขาพี่แฟรงค์เห็นไหมลูกข้างบนยอดเขานู่นน่ะ
เห็นค่ะ
เห็นไหม ไปเดี๋ยวมันจะมืดก่อนเรารีบไปกันไป go go go
ลอยกระทง ลอยลอยกระทงบุญจะ
ให้เราสุขใจ
กัน ใจ บุญจะชม
กำลังร้องเพลงปลุกใจครับเราเรา
เราสุขใจ
กำลังจะขึ้นเขาใช่ไหมครับ
วันเพ็ญ
อ่า
เดือนสองน้ำก็เนอเต็มทะเล เราหังละหายใจ สนุกกันจริงวันลอยกระทง
โอเค
ลอย
ว่าไงครับพี่แฟรงค์ ถึงไหนแล้วครับลูกพี่เหนือถึงไหนแล้วครับ
ถึง
ทางขึ้นเขาใช่ไหม
ทางขึ้นเขาครับ
พร้อมไหมครับ
ครับครับ
พร้อมครับไปต่อ
ลืมเอาสเก็ตบอร์ดมาด้วยครับ แล้วป๊าป๊า
<laughs> ครับผมไป
ดูนี่จับมือ
จับมือครับไปด้วยกันไป
ลากรถมา
โอ้ เป็นไงครับเนินลูกแรกลูก
เหนื่อยครับ
<laughs> พี่เหนือว่าไงสู้ไหม
สู้
ไหวเปล่า
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวได้ไง <laughs> สู้ๆไปไปกันต่อ
สู้ หนูมีมุกครับ
อืม
เซฟวันระวังเซฟเซฟ เป็นแม่ของ
สุดยอด เด็กสองคนนี้ใช้ได้ เอามา test เอามา test
มัน มันโค้งอ่ะโค้งแบบนี้ถ้าเป็นล้นไหลเลยนะครับถ้าอยู่เนี่ย
อ่าดูรถด้วยโลกเดินดูรถด้วยดูทางด้วยเห็นไหม เราต้องสังเกตนะเราต้องฟัง
ต่อเชียงแล้วโอ้โหสูงเลย
หืม
You kilometer within fifteen minutes and thirty-six seconds. Current heart rate is one hundred thirty.
งงแล้วสิพี่เหนือเจอภาษาอังกฤษไปงงแล้วสิ โอเคไหม โอเคอยู่นะ อืม เราเดินมาได้กิโลแล้วนะ ไปไปกันต่อลูกไปกันต่อขึ้นเนี่ย เป็นไงครับพี่เหนือพี่แฟรงค์ เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ
<laughs> โอ้อะไรนะพี่เหนือทะเลใช่ไหมครับลูก
ไปเลยครับ
โอ้โห
ใหญ่มากเลยครับ
<laughs> กินน้ำไหมครับ
ไม่
กินน้ำไหมเดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้เอาไหม
ทำเหนื่อยครับ
อ่านั่งลงนั่งลงนั่งละนั่งละนั่งละ โอเคเดี๋ยวพ่อดูรถให้ครับโอเคเดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้นะ <laughs> สนุกใหญ่สนุกใหญ่
อ่าสไปเดอร์แมน น้ำเย็นไหม เออเอาแล้วครับ
อืม
ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
<laughs>
ผมยังผมยังไม่ได้อาบน้ำด้วยครับ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราออกกำลังกายกัน โอเค พี่แฟรงค์กินอีกไหมครับถามพี่แฟรงค์สิลูก
กินนี้ไหมครับไม่กินครับ
โอเค
ทำไมถึงชอบร้องเสียงวะ
โอ้พี่เหนือพี่เหนือเห็นอะไรครับลูก
เห็นเครื่องบินครับ
ไหนเครื่องบินเนี่ยแฟรงค์เห็นไหมลูก
นี่ครับเห็นครับ
ไหนโอ้โหอยู่นู่นน่ะเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วเห็นอะไรอีกครับ เห็นดวงจันทร์ไหม
เห็นครับ
พี่เหนือเห็นไหมครับลูก
เห็นดวงจันทร์กับเครื่องบิน
โอ
ดวงจันทร์เต็ม้เต็มมันไปแล้วครับเครื่องบิน
มันไปแล้วใช่ไหม
ดวงดวงจันทร์เต็มดวง
อืมไปเราไปกันต่อลูกไป ไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิวที่สูงที่สวยกันไปไป go go go
จับมือจับมือ
จับมือครับ
ป๊าป๊า
<laughs>
ป๊าป๊าจับมือหน่อย
สู้ไม่สู
ขอ้มือขอสุขอ
ไปไปเดินตามนะ เฮ้ แล้วแล้วพวกเราก็เดินมาถึง นะครับข้างบนนี้แล้ว เย้
รถขยะ
เป็นไงดีใจดิดีใจถึงแล้ว
เย้ รถขยะ
เอาล่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวตรงนู้นครับ
ขยะ รถขยะ
ตามมาครับ
รถขยะ โอ้ยปูลูกบอล
ฮะ
ลูกบอลใหญ่เลย
อ๋อไม่ใช่ลูกบอลลูกอันนั้นคือ นั่นคือสถานีเรดาร์ครับ เรดาร์ไงลูกเรดาร์ เห็นไหมครับ โอเคไหม ป่ะเดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายนี่ครับป่ะพี่แฟรงค์พาเดินขึ้นไปลูกป่ะตามป่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันป่ะพี่เหนือตามพี่แฟรงค์ไปครับ
ไหนพลามอน
อ่าไม่เป็นไรเดินไปเรื่อยๆลูกป่ะ
Second จุด Current
ครับ
is one hundred.
อ๋อตรงนี้เขาเขียนว่าฐานปืนเขาคลอดลูก
รถน้ำเหมือนกันอ่ะ
ใช่แต่ก่อนตรงนี้เป็นยอดเขานี่เป็นฐานปืนครับลูกเอาไว้ป้องกันภัยในทะเลครับ
อันนี้รถขยะ
อันไม่ใช่รถขยะครับอันนี้คือรถน้ำครับ
อืม
รถบรรทุกน้ำ
อืม
โอเคป่ะเดี๋ยวเรามันจะมืดนะครับป่ะเราขึ้นไปข้างบนป่ะพี่แฟรงค์ไปพี่แฟรงค์เดินขึ้นไปครับระวังลื่นนะลูกนะ อ่า
เมื่อกี้หนูลืมไปแล้วครับแล้ว
<laughs>
ว้าวว้าว
เป็นไงถึงแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค
เสื้อนักเรียนนะครับ
สู้ไม่สู้
ไม่สู้
เอ้ยสู้สู้สิ
สู้สู้
เออเหนื่อยไหม
ลุงโตครับ
เหนื่อยไม่เหนื่อย
ลุง ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหิวไม่หิว
ไม่เอา
โอ้โห
ลุงโตครับซูมมาที่รองเท้าหนูด้วยครับ
ครับ โอ้โห
เละเลยครับ
<laughs> ไป จะถึงแล้วครับไปแล้วมาดูกัน
ว้าว
อ่าฮะมาลูกมาตามมา
เห็นตรงนั้นเลย สะพานเหรอ
อันนี้ก็คือเสาโทรศัพท์ครับลูก อ่าเขามาตั้งเบสสัญญาณโทรศัพท์ตรงนี้ครับ
ว้าว เหนื่อย อันนี้โอ้โหครับ
โอ้โห
ในหมู่บ้านเรา
เป็นไงพี่แฟรงค์
ไหนพลามาเต้ที่เขียวเห็นนะจ๊ะพลา
แฟรงค์อ่าเป็นไงลูก
พลาเขียว
โอ้โห
นี่ไงร้านทอง
อ่ายืนตรงนี้แล้วลูกไม่ต้องไม่ต้องไปถึงนะเป็นไงครับพี่แฟรงค์หันมามองกล้องหน่อยดิลูก บอกซิมันเป็นไงบ้าง บรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่แฟรงค์
สวยครับ
สวยเหรอ
นี่อันนี้อะไรครับ นี่อะไรครับ นี่เหรอครับแบบนี้นี่ครับ
ว่าไงหนุ่มน้อย โอ้โหบรรยากาศดูด้านนู้นนะครับลูกเห็นไหมครับเห็นเกาะไหมลูกเห็นไหมครับพี่เหนือเห็นไหมลูก เห็นท้องฟ้าสีอะไรครับท้องฟ้าสีอะไรสีแดงใช่ไหม อ่าเห็นไหมครับพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์กำลังตกตรงฟากนู้นนะครับฝั่งด้านนู้น
อุ้ยมีรถด้วย
อืม
มีรถวิ่งด้วย
พระอาทิตย์ตกเขาเรียกว่าไงภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ซันเซ็ต
sunset เหรอโอ้โห
อุ้ยมีรถด้วย
อืม
มีรถพระจันทร์รู้แหละ มูน
ใช่
พระจันทร์เดยเก้เดยเก้
เออ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางไม้ไปเลยวางไม้ไปเลยช้าๆลูกช้าๆครับ
ป้าขอจับมือหน่อย
อ่าจับมือกับป๊าป๊าครับโอ้โหมาดูสิลูก บรรยากาศเป็นไง
สวย
อือหือ แล้วแล้วเราก็มาพิชิตบนยอดเนิน ใช่ไหมครับ
ให้กับ
อื
ไปกับเหนื่อยมากเลยค่ะ
ม เหนื่อยไหมครับ
อ้ายรองเท้ามันหลุดนะ
อ่า
รองเท้าผมน้ำตาลเลยครับ
<laughs>
จากตอนที่เป็นสีดำกลายเป็นสีน้ำตาลเลยครับ
อ่าตอนนี้ก็เวลา เท่าไหร่นะ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้กี่โมงละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันแล้วกันนะ อืม อ่ะพี่เหนือเห็นอะไรไหมครับตรงไหนมั้งลูก
ตรงนู้นครับ
อ่า
ตรงนู้นนะครับ
อืม
ลานฮอครับ
ครับ ตรงไหนบ้างพี่เหนือเหนือจำได้ไหมลูก
หนูจำได้แค่ตรงนู้นแหละครับ
พี่เหนือว่าไง
แล้วก็ที่ฝึกแค่
<laughs> กินน้ำไหมครับกินน้ำไหมลูกเอาน้ำไหม
นะ
เอาน้ำไหม เอาน้ำนะ
เมียนไม่ขอ
อืม
ว่าหน้าตามไปต่อเชียงรายตอนนี้เป็นไงบ้างถ้าคิดว่าหนูไม่รู้
อ่าแบ่งกันแชร์กันลูกแชร์กับพี่แฟรงค์กินกันเนาะ
ไม่ได้กินเลย
ให้ให้พี่แฟรงค์ไปดูถือไปปล่อยปล่อยให้พี่แฟรงค์ถือลูก อ่า เป็นไง โอเคไหม แบ่งแบ่งกันเนาะแบ่งแบ่งกันเนาะเรามีน้ำน้อยเราก็แบ่งกัน
ทางนี้มัน ทางนี้มัน